จ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาปลูกบักเขือเด้อพี่น้อง ไปตลาดนัด นี่แหละจ้า สามต้นนี่บักเขือ บักเขือม่วงบักเขือม่วงยาวกับบักเขือขาว บัก เขียวยาวจ้าเขียวยาวนี่ม่วงค่ะม่วงยาว บักเขือยาวไหมจ้าสีม่วงกับสีสีเขียวไหม กับบักพริกถุงหนึ่งห้าสิบบาทพี่น้องไปเห็นก็อดบ่ได้ที่จะซื้อมาปลูกเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็เอามาปลูกไว้หน้าพี่น้องนี่ ดินโพ่นอย่างดีเด้นี่พี่น้อง เขาก็สิมากลน คนปลูกเลยล่ะพี่น้องเอามาหอดก็มาปลูกเลยเนาะจ้ะ ปลูกเอาลงหลุมโลด เป็นขี้ดินโพ่นพี่น้องนี่ ปลูกอยู่สวนนี่ล่ะจ้ะอยู่สวนยางนี่ล่ะ นี่ <laughs> หัวขิงเด้พี่น้องนี่ กระส่ายกระชายเห็นไหมพี่น้อง อืมเขาปลูกไว้ มึงดู ต้นมันตายบ่หัวมันอยู่นี่บ่หัวเพิ่นอยู่นี่เนาะจ้ะนี่ พี่น้อง อืม ขี้ฝุ่นขี้งัวใส่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ผสม ผสมลงจักหน่อย คลุกเข้าใส่กันกับดินเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ซื้อเองดอกเฮาก็บ่ได้อั่นกล้าเองดอกพี่น้องส่วนมากเฮาซื้อจังซี่แหละนำตลาดนัด ส่วนมากเฮาซื้อตั้งแต่อันนั้นเพิ่นมาปลูก เฮาซื้อตั้งแต่เบี้ยเพิ่นจังซี่ล่ะพี่น้อง ไปพ้อตลาดนัดเห็นก็ซื้อ ต้นไม้เขาเจ้ามาขาย อันถ้าซื้ออันซื้อต้นเดียวนี่เขาเจ้าก็ขายเศร้าบาทพี่น้อง แต่เฮาซื้อสามต้นเพิ่นก็ขายห้าสิบบาท น้ำใส่กัน ปลูกง่ายๆจ้ะพี่น้อง เฮาสิเอาอัน เฮาสิเอาหญ้าม่วงก่อนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้หญ้าม่วงเด้อพี่น้องนี่ อันนี้เป็นหญ้าม่วง หากเพิ่นก็เดินดีดีพี่น้อง หากเพิ่นก็เดินดีดีเห็นจ้ะ ลงเลยพี่น้อง จัดท่าให้เพิ่น ก็บ่แม่นอีหยังที่ปลูกยากดอกพี่น้องเนาะปลูกบักเขือซื่อๆ ปลูกง่ายๆ โอ้ ดินก็ได้โทรศัพท์ก็มีผู้ใดจับให้พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะจ้าปลูกบักเขือปลูกง่ายนิดเดียว พาพี่น้องปลูกบักเขือไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน ถ้าก็น้ำหดอีกเที่ยนึงพี่น้อง น้ำลงอีกเที่ยนึงให้เพิ่นเปียกให้เพิ่นชุ่มเลยเด้อ หดเปียกๆปลูกง่ายๆจ้า นี่ละจ้า ปลูกง่ายนิดเดียวพี่น้อง ต้นนึงเขาก็สิเอาลงนี่พี่น้องนี่ ต้นนี้ นี่ละจ้าต้นนึงเขาก็สิเอาลงนี่เนาะพี่น้องเนาะกะว่ามันก็บ่บ่ซ้ำ บ่ซ้ำที่ดอกพี่น้อง ไปเห็นก็ซื้อมาปลูกพี่น้องไปเห็นก็ซื้อ ว่าสิบ่ซื้อดอกมันอดบ่ได้ เฮาบ่ได้เตรียมหลุมพี่น้องเฮาก็ มากลหลุมใหม่เนาะจ้ะ แต่กี้อันอยู่นี่มันเป็นเหงากล้วยเด้พี่น้องอยู่นี่ น้ำก็บ่ได้ปั๊ม ขี้งัวคลุกเข้าจักหน่อยก่อน บ่ใส่หลายดอกพี่น้องใส่น้อยเดียว ยามเพิ่นติดเพิ่นถอยมาใส่ใหม่ บางบ่จ้านี่ นี่เด้อพี่น้องนี่ แล้วก็มาแกะถุงแบบนี้เด้อพี่น้อง จ้า จะให้อันขี้ดินในในถุงยางเพิ่นแตกพี่น้องนี่ เขาก็คอยเฮ็ด นี่แหละจ้า ลงหลุมเลยค่ะ มันเฮ็ดง่ายเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นอันนั้นมาแล้ว เพิ่นก็เป็นอัน เบ้าเป็นหยังมาแล้วโอ้ยเฮ็ดง่ายพี่น้อง สมัยคู่มือนี่ ปลูกหยังก็ปลูกง่ายพี่น้อง เอาน้ำมาหดเปียกๆเหยียบดินลงบานนี่ เป็นอันเงากล้วยเก่าอยู่นี่ นี่ละจ้ะ แค่นี้แหละพี่น้อง หดน้ำให้เปียก เอาฟางมาอันถมเงา กันเพิ่นแห้ง ยังมากมายพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่ก็แล้วละจ้า วิธีปลูกมะเขือ จ้ะ เห็นบ่พี่น้อง จ้า คลิปนี้ก็เท่านี้แหละจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้าช่องไพ